ร้านชีนือนิมไก่ทอดเกาหลี ที่สุดไก่ทอดเกาหลีจากเมืองนัมยังจูค่ะ มาเปิดสาขาใหม่ที่โครงการ Salaya One ซอยตั้งสินใกล้มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะคะ อาหารแบบชุดเซตจะมีทั้งหมด หก แบบค่ะ เซตหนึ่งนะคะเป็นเซตที่ขายดีมีสะโพกไก่ทอดคู่เฟรนช์ฟรายและโค้กหนึ่งกระป๋องราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ เซตสองมีไก่ไม่มีกระดูกไซส์ S เมนูโรเซตต็อกโปกีและโค้กหนึ่งกระป๋องราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ เซตสามนะคะมีไก่ไม่มีกระดูกไซส์ M เมนูซุปข้าวญี่ปุ่น สอง ถ้วยและโค้กหนึ่งกระป๋องราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ เซตสี่ไก่ไม่มีกระดูกไซส์ M เมนูมาม่าเกาหลี และโค้กหนึ่งกระป๋องราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เซตห้าปีกบนไซส์ M ปีกปลายไซส์ M ไก่ไม่มีกระดูกไซส์ M และโค้กหนึ่งกระป๋องราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เซตหกปีกไก่บนไซส์ M ปีกปลายไซส์ M สะโพกไก่ทอดคู่เฟรนช์ฟรายเมนูซุปเมนูต๊อกโบกีเมนูมาม่าเมนูของทานเล่นและโค้กสองกระป๋องราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ นอกจากเมนูเซตแล้วนะคะทางร้านมีแบบให้เราเลือกส่วนและขนาดของไก่ด้วยค่ะ เช่นปีกไก่บนอกไก่ปีกปลายไก่สะโพกไก่และไก่คู่ข้าวนะคะ ซอสแบบที่ชอบนะคะ ราคา สามสิบ บาท เพิ่มข้าว สามสิบ บาท และไข่ดาว สิบห้า บาทค่ะ ที่นี่มีซอสให้เลือก สิบ รสชาตินะคะ แบบไม่เผ็ด จะมีซอสมัสตาร์ดมาโย พาเมซานซอสนี้เพิ่ม สิบห้า บาทค่ะ ผงชีซี่ซอสกันจังบิเดเรส ซอสนี้เพิ่ม สามสิบ บาท และซอสพริกเกาหลีค่ะ แบบเผ็ดจะมีหม่าล่าซอสนี้เพิ่ม ยี่สิบ บาทค่ะ กันจังแบบเผ็ดซอสมะม่วง และอักมาซอสนี้เพิ่ม สิบห้า บาทนะคะ เมนูรามยอนนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ บีบิบรามยอนราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ เมนูพิเศษไก่ผัดซอสเปรี้ยวหวานแกงพุงกีราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ เมนูซอสเปรี้ยวหวานแทงซุงกูราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะเมนูข้าวนะคะ ข้าวผัดกิมจิ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ข้าวผัดหมูซอสเกาหลี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ไก่คู่ข้าว เก้าสิบเก้า บาท หมูผัดซอสซัมจัง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ข้าวราดหมูผัดเผ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ เมนูซุปกิมจินะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซุปกิมจิเต้าหู้อ่อน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ซุปเต้าเจี้ยว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ เมนูเส้นนะคะ มาม่าเผ็ดเกาหลีราคา แปดสิบเก้า บาทค่ะ เพิ่มชีสและไข่ดาวราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท จานจำยองมีดำนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ เมนูต๊อกโบกิ ราโบกิ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท โรเซโดโบกิ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ต๊อกโบกิ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โรเซราโบกิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ก็เพิ่มอีก สามสิบห้า บาทค่ะ เมนูเรียกน้ำย่อยนะคะ มีเยอะมากๆนะคะ มีทั้งชีสบอลชีสซี่ข้าวโพดชีสเป็นต้นนะคะทุกคน เมนูเครื่องดื่มนะคะ มีทั้งฮอสเกจา soft drink และน้ำเปล่าค่ะ วันนี้นะคะปลากระป๋องสั่งมาสามเมนูนะคะ รามยอนใส่กิมจิไข่หมูและไส้กรอกราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ สะโพกไก่คู่เฟรนช์ฟรายกระเทียมเผ็ดราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ สะโพกไก่คู่เฟรนช์ฟรายพริกเกาหลีราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ อร่อยทั้งสามเมนูเลยนะคะทุกคน แต่ละเมนูเนี่ยให้ของมาแบบจุกๆเลยกินสองคนไม่หมดเลย ต้องใส่ถุงกลับบ้านเลยทีเดียวค่ะทุกคน